สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาเขียนแบบเทคนิค รหัสวิชา สามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะ บรรยายโดย อาจารย์อับดุลเลาะ แนปิแน นี่เรามาดู ลักษณะรายวิชารายวิชาเขียนแบบเทคนิคมันจะมีลักษณะรายวิชาอย่างไรฮะทีนี้รหัสวิชา ก็ จะเป็น สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เขียนแบบเทคนิคนะ สภาพรายวิชาก็จะเป็นหน่วยวิชาชีพพื้นฐานหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพสูงนะประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมนะ ต่อมาเนี่ยระยะเวลาในการศึกษาเนี่ย ก็จะมีในการสิ้นนะเรียนทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ สี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะใช้ระยะเวลาสิบแปดสัปดาห์ทั้งหมดนะ แล้วก็รวมทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ ตลอดการเรียนเนี่ยจะต้องมีเวลาศึกษานอกเวลาเรียนอีกหนึ่งชั่วโมงนะเพื่อศึกษาเพิ่มเติมในรายวิชานี้นะ ทีนี้หน่วยกิตในวิชาเขียนแบบเทคนิคมีอยู่สองหน่วยกิต และในการเรียนเนี่ยเราจะเรียนทฤษฎีหนึ่งคาบนะแล้วก็ปฏิบัติสามคาบนะรวมเป็นสี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์ประจำรายวิชาว่ามีบอกอะไรบ้าง เราดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าเข้าใจหลักการอ่านแล้วก็เขียนแบบเทคนิค สอง สามารถใช้เครื่องมือเขียนแบบเขียนภาพสองมิติแล้วก็สามมิติภาพฉายแล้วก็แบบสั่งงานได้นะ ตัวที่สามเนี่ยเขาบอกว่ามีเจตคติที่ดีในการปฏิบัติงานอย่างประณีตนะ เรียบร้อยแล้วก็มีระเบียบวินัยอย่างอดทนแล้วก็มีจิตวิสัยในการทำงานที่ที่ดีมีความอดทนนะฮะรอบคอบแล้วก็ปลอดภัยด้วย ต่อมาเรามาดูสมรรถนะประจำรายวิชา ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าแสดงความรู้เกี่ยวกับการอ่านอ่านแบบเทคนิคพื้นฐาน สองเนี่ย เขียนภาพสองมิติภาพสามมิติแล้วก็ภาพฉายภาพสเก็ตภาพตัด ภาพช่วย ตามบอกขนาดแล้วก็แบบสั่งงานด้วยเครื่องมือเขียนแบบตามมาตรฐาน ของงานเขียนแบบ คำอธิบายในวิชาเราดู ว่าวิชานี้มันมีหัวข้อหรือว่าเนื้อหาที่ นักเรียนนักศึกษานี่ควรที่จะต้องศึกษาเนี่ยมีหัวข้อหลักๆอะไรบ้างนะฮะนี่เราดูว่าเขาให้เราศึกษาอะไรบ้างคือเขาบอกว่าการ ให้ศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการอ่านอ่านแบบ การเขียนแบบเทคนิคนะเบื้องต้นมาตรฐานในงานเขียนแบบอะไรพวกนี้นะองค์ประกอบของการบอกขนาดว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง สัญลักษณ์ในงานช่างอุตสาหกรรมนะ แล้วก็การสร้างรูปเรขาคณิตนะรูปทรงเรขาคณิตต่างๆมีทั้งพวกเส้นโค้งนะ พวกเหลี่ยมต่างๆก็วงกลมวงรี ต่อมาในภาพสองมิติและก็ภาพสามมิตินะหลักการฉายภาพมีทั้งมุมที่หนึ่งแล้วก็มุมที่สามนะ ต่อมาเป็นภาพพิคเรียนนะ ภาพสเก็ตภาพตัดภาพช่วยแล้วก็ แบบสั่งงาน อันนี้คือเนื้อหาที่ หลักๆที่เราจะต้องศึกษา นี่เรามาดูตารางกำหนดการเรียนการสอนเนี่ย ดังนั้นพวกเราเนี่ยที่มาดูวิดีโอคลิปหรือว่าคลิปนี้เนี่ยที่อาจารย์ได้ แนะนำเนี่ย อยากจะให้พวกเราศึกษาเนี่ย เนื้อหาสาระ ประจำหน่วย เรียกว่า ไอ้เนื้อหาที่เราต้องศึกษาว่ามันมีอะไรบ้าง มีกี่สัปดาห์ทั้งหมด ทีนี้ เรามาดูสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ย คาบที่หนึ่งถึงสี่ให้เราไปศึกษาเกี่ยวกับ หลักการเขียนแบบเทคนิคแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ในการเขียนแบบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอกสารนะ เป็นใบงานและก็ใบความรู้จะอยู่ใน ในเนื้อหาหน่วยหน่วยที่หนึ่งใน เอกสารการสอนนะใน Google Classroom ที่ พวกเราได้เข้าไปดูเนี่ยก็จะมีนะ สองคือมาตรฐานในการเขียนแบบนะสามคือการกำหนดขนาดแล้วก็มาตราส่วนนะ สามสี่นะการสร้างรูปเรขาคณิตนะแล้วก็ ห้านะ การเขียนภาพสามมิติ แล้วก็ หกการเขียนภาพฉายทั้งมุมที่หนึ่งและก็มุมที่สาม แล้วก็ภาพตัด ภาพสเก็ต แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสัปดาห์ที่สิบเจ็ด คือแบบทางงานและก็สัญลักษณ์เบื้องต้นในงานศึกษาในงานเขียนแบบช่างอุตสาหกรรมนะ สุดท้ายสัปดาห์ที่สิบแปดก็คือจะเป็นการประเมินผล วัดผลนะคือสอบปลายภาคนะ ทีนี้ถ้านักศึกษาคนใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับวิชาเขียนแบบหรือว่าเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับแผนกหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนการสอนในรายวิชาอื่นนะก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ปรากฏในจอนี้นะ